ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับมิ้นใน Vitamintbeauty นะคะ สวัสดีวันตรุษจีนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปเปิดกระเป๋าในปี สองพันยี่สิบสาม กับมิ้นกันค่ะ มันมีอะไรเหมือนเดิมหรือว่ามีอะไรที่แบบน้อยลงหรือเป็นยังไงนะคะกระเป๋าผ้าค่ะ ก่อนหน้านี้เราใช้กระเป๋าสานใน Shopee นะคะอันละประมาณเอ่อร้อยกว่าบาทนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าเฮ้ยเปลี่ยนมาใช้อันนี้ดีกว่า เพราะว่าอันนั้นเริ่มแบบหูเหอะเริ่มไม่ค่อยดีแล้วพอดีได้ฟรีมาช่วงปีใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดกันดูนะคะว่าในนี้มีอะไรไปดูกันเลย อย่างแรกนะคะเราก็นี่เลย อ่า เอ็ม อาร์ ที นะคะทุกคนแล้วเวลาเราเติมอ่ะเป็นรายเดือนรายเดือนแล้วก็จะได้อันนี้มาค่ะมันก็คือสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะแล้วก็นั่นแหละช่วงโควิดนี้เราก็ต้องใช้อยู่นะคะ ทุกคนต้องมีนะคะ กระเป๋าสตางค์ค่ะ กระเป๋าก็ไม่ได้มีอะไรมากมันก็จะแยกกระเป๋าสตางค์แบบใส่เหรียญใส่บัตรก็กระเป๋านี้นะคะ ราคาไม่แพงค่ะอันนี้มินซื้อมาประมาณร้อยหนึ่งเองมั้งนะคะ ทุกคนนี่ยี่ห้อที่แบบถูกนะ Forever เนี่ยใส่เหรียญแยกนะคะ เพื่อความหนักหน่วงแล้วก็จะมาอยู่ในอันนี้นะคะ เป็นหูฟังค่ะมีหูฟังแบบนี้ไปก่อนนะคะ ทุกคนคือมันเป็นหูฟัง <laughs> ซื้อมาจาก Shopee นะคะ แบบบลูทูธนั่นเองนะคะ ก็ราคาประมาณอ๋อสองร้อยประมาณนี้นะคะสายชาร์จค่ะ เวลาแบบชาร์จแบตคือมิ้นไปงานวัดมามี story นะมิ้นไปงานวัดกับปิดทองมาใช่ไหมแล้วคราวเนี้ยก็จะมีคนพิการอ่ะเขาขายกระเป๋าอยู่ใบละยี่สิบบาท ซึ่งเรารู้แหละว่าต้นทุนของเขาอ่ะคืออาจจะเป็นแบบถูกมากๆแต่เราคิดว่าแบบคนพิการอ่ะแล้วพยายามที่จะทำมาหากินนะทุกคนเราก็เลยแบบอยากอุดหนุนเขาก็ไม่ได้เหมือนแบบละเขามาแบบขอเฉยๆเขาก็คือแบบเอาพยายามหาของมาขายทั้งที่เขาก็คือแบบคือก็คือพิการก็คือไม่ไม่มีแขนนะคะ ทุกคนนี่ก็เลยอุดหนุนมาสองอัน อันนี้ก็เลยเอามาใช้แบบใส่เครื่องสำอางเล็กๆน้อยๆเวลาไปทำงานนะคะ ก็จะเป็นลิปสติกนะคะ แล้วก็ลิปสติกอีกเหมือนกันนะคะ แล้วก็ลิปสติกอีกเหมือนกันนะคะ แล้วก็ลิปสติกอีกเหมือนกันค่ะ เป็นของ Beauty Buffet หนึ่งอัน สีออกแดงๆนิดนึง แล้วก็อันนี้เป็นของ โฟร์ ยู ทู สี soft ๆส้มอิดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบลิปมันที่อยู่ในเซเว่นของ เค เอ นะคะ ก็ใช้บ้างแบบเวลาอะไรเงี้ย เพราะว่าเราเวลามีลาเนสแค่อันเดียวไว้ใช้แบบก่อนนอนกลางคืนอะไรเงี้ย เราเลยไม่ได้พกเพราะว่าเราซื้อกระปุกใหญ่มานะคะ แล้วก็อันนี้เป็นลิปของจีนแหละ แต่ว่าสีแบบสวยมากโอเคเลย ไม่เคยสวอตไม่เคยทำให้คลิปให้ดูใช่ป่ะ แต่ว่าอยากบอกว่าสีมันนุ่มแล้วก็ละมุนตุ้นมากๆ ดี สีดีมาก ก็คือสีเหมือนปากนี้ตอนนี้เลย สีคล้ายๆกันเลยนะคะ จะมาอยู่ในอันนี้นะคะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็น้ำหอมในเซเว่นค่ะ เวลาเรารู้สึกว่าเฮ้ย จริงๆเราทาโคโลนไปแล้วอะไรเงี้ย รู้สึกว่าระหว่างวันแบบมันเริ่มมาแล้ว เอาอาจจะมีกลิ่นอะไรเงี้ย ก็เหงื่อออกก็จ้วงๆไปนิดนึงนะ ยาพารายาแก้ปวดหัว เราเวลาปวดหัวมากๆนะคะ แล้วก็พกไปกันไว้นะคะ มันเป็นบูเฟนนั่นเอง ไม่กินพาราไม่ได้จ้ะ ก็กิ๊บดำสองตัวในกระเป๋าสีชมพูนี้นะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นจ้า ยังมีอีกหวี น่าจะเป็นอันเดิมกับที่คลิปที่แล้วนะคะ ลูกอม ตั้งแต่มันเป็นโควิดอะเรารู้สึกว่าบางทีเรานั่งอยู่เรารู้สึกว่าอยากจะไอขึ้นมาเราก็ไอมาเลยทั้งที่เราแบบเราหายไปแล้ว แต่ว่ามันยังมีความรู้สึกว่าอยู่ดีๆแบบคันคอขึ้นมาโดยที่แบบเราไม่เคยคันมาก่อนอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเอาลูกอมที่มันเย็นๆอะ กินไปเลยเรานั่งรถ บี ที เอส หรือ เอ็ม อาร์ ที อะไรอย่างเงี้ยเรากลัวคนข้างๆกลัวเราว่าเฮ้ยเราเป็นโควิดหรือเปล่ามาไออะไรขนาดนี้เราก็แบบพอเริ่มเริ่มจะคันก็ รีบอมแล้วก็มันจะหายค่ะมันช่วยจริงๆนะอันเนี้ยช่วยให้เราแบบเย็นคอแล้วก็ไม่ไอนะคะ เป็นคีย์การ์ดของที่อยู่มีหนึ่งอันแล้วก็ของ เอ็ม อาร์ ที หนึ่งอันนะคะ แล้วก็เป็นกุญแจล็อกล็อกของอะไรนะที่แบบใส่พัสดุข้างล่างของคอนโดเรานะคะหลอด น่าจะไปซื้อชาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยแบบหลงมาในนี้นะคะ ก็ ติดมาด้วย ไม่รู้ทำไม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอันนี้ต้องบอกว่ามิ้นทำมาต้องนานแล้วนะคะ ทุกคนก็เลยแบบช่วงที่ เอ่อที่เขาให้ทำกันแล้วมิ้นก็ผ่านช่วงนั้นนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็มีทำรอบใหม่ไปนะคะเป็นว่าบัตรบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพราะว่าตอนนั้นนะคือรายได้เราไม่ถึงแล้วตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะยังไม่ถึงเราอาจจะยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าเพิ่งสมัครไปแบบเริ่มต้นใหม่เมื่อปีที่แล้วคือมันดีมากๆเลยนะคะเนี่ยจ่ายต่อเดือนได้แล้วก็แบบเอาไปเป็นค่ารถไฟได้รถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีวงเงินในนี้ห้าร้อยบาทซึ่งตอนแรกมิ้นไม่เคยใช้เลยเห็นเขาเขียนว่าแบบใช้บัตรสวัสดิการ บี ที เอส ได้อะไรเงี้ยก็เลยลองเฮ้ยได้อยู่นะในนี้มีห้าร้อยแล้วก็แบบประหยัดไปห้าร้อยนะอืมเพราะว่าเราต้องขึ้นสองต่อเวลาไปทำงานนะก็ขึ้น เอ็ม อาร์ ที ด้วยแล้วก็ บี ที เอส ด้วยก็ประหยัด บี ที เอส ไปประมาณห้าร้อยแล้วก็จริงๆอะขึ้น บี ที เอส ต่อเดือน สองพัน นะเหลือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย อะไรเงี้ยค่าใช้จ่ายค่าครองชีพเราแบบค่อนข้างโอเค เยอะมากๆแล้วก็นี่ก็คือของที่อยู่ในกระเป๋าเราทั้งหมดแต่ มีแค่นี้ค่ะ น้อยมากแทบจะไม่มีแบบซับหน้าหรือแป้งอะไรเลยก็คือแบบทาตอนเช้าก็คืออยู่ได้เย็นๆก็ไม่ได้ซับมาเปิดกระเป๋าให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะสองพันยี่สิบสามปีนึงเปิดที นานๆเปิดทีค่ะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมากันบ่อยๆอยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เหงามากตอนนี้คอมเมนต์หายแต่ว่าก็เข้าใจว่าเพื่อนๆดูกันแล้วก็แบบมิ้นแบบหายไปอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็เลยหายตามมิ้นอย่างเงี้ยขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันแล้วก็ยังติดตามกันแล้วก็มาดูคลิปมิ้นบ้างสนับสนุนแล้วก็ดูคลิปมิ้นมาตลอดอยู่กับมิ้นมาตั้งแต่มิ้นทำ YouTube เลยก็ขอบคุณมากๆนะคะขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินมีทองใช้ร่ำรวยตลอดปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะคะบ๊ายบาย